แม่ชมนะครับอัพรูปน้องเกลลง ไอ จี เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยสำหรับโพสต์นี้ของแม่ชมนะครับอัพรูปลูกสาวน้องแอบิเกลลง ไอ จี จำนวนห้ารูปด้วยกันเรียกได้ว่าแจกความสดใสแบบขั้นสุดเลยเพราะว่าน้องเกลเนี่ยน่ารักสดใสมากๆแถมในมือเนี่ยยังถือขวดนมเอาไว้ด้วยเราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าน้องแอบิเกลหรือเจ๊เกลของพวกเราเนี่ยมีความน่ารักความสดใสแก้มนุ่มอวบอิ่มอวบอั่นเนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายเลยเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นแม่แต่หนูนั่งชักโครกอยู่อะแม่ นมค่ะเจ้าอย่าแตะ งือชอบความหน้ายังไม่จัดทรงเจเกลตื่นมาก็สวยเลยขอบคุณแม่ชมด้วยนะคะที่มีลูกน่ารักน่ารักให้เราได้ชื่นชมรักบ้านนี้ค่ะผิวดีมากเลยลูกตกหลุมรักรอบที่ร้านน้องคือความน่ารักสดชื่นของแฟนคลับขอรูปน้องทุกวันนะคะชื่นใจนอกจากนั้นนะครับยังมีแฟนคลับอีกมากมายเลยเข้ามาชมน้องเกลว่าสวยและน่ารักอีกจำนวนมากเลยจ้า